สวัสดีครับผม ขออนุญาตรายงานช่อง อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ เอานก มาแอบนะครับ นกแอบ นะครับ แม่งบ่ทันได้ เฉลยจักตัวพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ พร้อมกับเถนตีกลับครับผม ซื้อกับว่าท่านในมี นกแอบนะครับ เอามานำเสี้ยนล่อง <laughs> นกลิวอ่าง มี ขัดมีหนุนขล่มมาเต็มเปี้ยเลยครับนกตัวนี้ รู้ว่าจะเอิ่นซื้อจังไดบู้พี่น้อง ย่านในใส่เสื้อ เจ้าเพชรน้ำล่องอยู่ครับพอได้มีเสี้ยนล่องติดน้ำ เอาเดี๋ยวกับผมจะลูกไม้เบิ้งน้ำกันครับอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับนี่ครับอาจารย์ครับ เป็นตัวแรกแล้วครับ นี่ครับเจ้าเพชรน้ำล่อง เอามานำเสี้ยนล่องกันเลยอยากไปทำนองนี่แหละครับเอาซื้อเพชรน้ำล่องนี่แหละ ไปที่จำง่าย เขียนตีครับครับผม ครับผม โอ้หมาเลยครับ ผมมาออกมือแรกกระจัดเนี่ยผมเลย ตัวงามซ้ำแม่ครับอาจารย์ ใหญ่อุปุ โอ้ยดีขนาดตัวบักใหญ่ครับ เดี๋ยวจังใด เดี๋ยวออกมาเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ครับเจ้าเพชรน้ำล่องเอามาน้ำเชียนล่อง จัดเลยเด้อเชียนล่อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไปโพสข้างนอกแล้วครับ อยู่ในสวนมันเพิ่นครับ ขออนุญาตอาจารย์หยุดคลิปครับผม หลังจากเจ้าเพชรน้ำร่องจัดครับ มื้อนี้ก็นี่ครับอยู่ในพุ่มนี่ครับในดินทวนๆอยู่นี่เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ ให้ซื้อเพิ่นว่าเจ้าเพชรสองดาวครับผมเพชรสองดาวครับผม เดี๋ยวขออนุญาตครับอาจารย์ครับเจ้า เพชรสองดาวครับผม เอาดินตามๆอยู่หั่นแหละครับอาจารย์เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับครับอาจารย์ครับ เฉลยเจ้าเพชรสองดาวครับ นี่ครับเจ้าเพชรสองดาว เป็นนกต้อนะครับเพิ่งน้ำเขา แต่เพิ่งเอาออกเมื่อนี่แหละครับ แต่ โอ้ห้องอากๆอยู่ครับอาจารย์จัดให้เลยครับ สองกุ๊กครับผม ทำแล้วครับอาจารย์ครับอยู่ผู้เดียวหลังจากเจ้า เพชรน้ำร่องจัดกับเอาตัวนี้ลงกะเห็นเทียงกันอยู่กันเลย คิดไว้นะครับคิดเบ้าเขาขางเจ้าของว่าถึกในแม่กับแม่นิลิ ขออนุญาต อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับค่ำแล้วครับขออนุญาตก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งด้วยความเคารพครับ ไปครับเฉลยเจ้าเพชรส่องดาวครับ สวัสดีครัับ
คร บ ผมตู้นัดสายล่าทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ ใส่แป๊บหนึ่งครับนี่หลังจากเมื่อเช้านี่แห้วมา ใส่ข้าวเดียวติดแล้วครับนี่เสียงหน่อย นี่ค่าล่มครับเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ้งเนาะครับเนาะเบิ้งน้ำกันครับ เจ้าเพชรโคราชครับนี่เจ้าเพชรโคราช เดี๋ยวสรุปแต้มไปแล้วครับนี่แต้มที่3มั้งมือนี่ เจ้าเพชรสายล่า อันนี้เจ้าโคราชครับนี่เจ้าโคราชโอ้มาลายงามแท้เนาะบ้านเนาะ ลายงามคาลมพร้อมได้ครับนกตัวนี้ โอ้ครับครับครับได้นกเลี้ยงแล้วครับ เจ้าเพชรโคราชแต้มที่3ครับวันนี้ ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมครับผมสวัสดีครับผมตูนัดสายล่าครับ ทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ ในนี่สองเลยครับในถุงนี่ นี่ตัวหนึ่งครับนี่จัด หลังจากเมื่อเช้านี่ครับนี่ เขาค้อนแรกโอ้ยเสียงใหญ่ ผู้อ่างสอนหนุนบ่ได้ครับนี่ เจ้าเพชรโคราชบ่เหยียบ เรียกก็บ่เหยียบครับ ได้ง่ายมาเรื่อยๆ เป็นแต้มที่3แล้วครับนี่ โอ้งามครับตัวนี้งามครับนี่ ไล่ข้ามกันไล่ครับไล่ข้ามกันไล่ มาเร็วเข้มเร็วปานประกันครับนี่ ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ